สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูผมเล่นเกมแล้วก็คนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมแล้วก็ อ่าอีกมากมายนะโอเค <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้ามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่านะครับผมก็ยังอยู่กันในเกมวิวาห์ใบสั่งตายนะครับผมก็ เป็นเกม puzzle นะใครที่เข้ามาดูนะครับ part สองนะครับก็อยากจะรู้เรื่องว่าเนื้อหามันเป็นยังไงก็ไปดู part แรกได้เลยนะครับ คราวนี้นะผมจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับก็จะเป็นบทที่แล้วนั่นแหละเออ อี พี ที่แล้วนะครับเข้าไปเลยครับ มาตรงนี้เราจะมีหน้าศาลนะไอ้ตรงนี้ผมยังไม่รู้ว่าผีจะ jump scare ยังไงนะ แต่ว่าเราก็ต้องเล่นก่อนมันมีทางเลือกให้เราสองทางครับผม อันนี้คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะแล้วก็ไอ้ตัวข้างบนเนี่ยไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะกำไล กำไลหยกนะครับผมของ ของที่เราจะเอาไปเป็นของกำนันให้กับเจ้าสาวนะครับผมก็มีเหมือนกับมีลูกไฟขึ้นมานะ แล้วก็มีเหรียญนะอันนี้ในเวอร์ชัน mobile นะในเวอร์ชัน mobile นะครับผม สามารถโหลดเล่นได้นะครับเล่นฟรีนะครับผม ใครที่อยากจะหาเล่นเนาะ โอเคมันมีทางเลือกสองทางนะอันนี้อาจจะพูดมากไปนิดนึงต้องขออภัยนะครับ สองทางเราเลือกไปทางนี้ก่อนนะครับมันมีมันมีเด็กคนหนึ่งนะครับผมมันมีเด็กคนหนึ่ง อ่าเด็กหรือเปล่าวะหรือตุ๊กตาอีกวะเนี่ยไม่แน่ใจนะ ตุ๊กตาใช่ไหม ดิจิฟูเจ้าเด็กนี่แปลกจังหน้ากากหัวไม่มีรู สักรูเลยเหรอ อะไรวะอะไรไม่มีรูสักรู แบบนี้จะมองเห็นเหรอแถมยังเหยียบเสาสูงขนาดนั้นอันตรายเกินไปละ อืม เด็กน้อย เธอรู้จัก พี่เนียโมฉีของบ้านนี้ไหม คนในหมู่บ้านไปไหนกันหมดล่ะ เด็กแปลกไม่ตอบนะครับแม่งเด็กหยิ่งมาก เด็กหยิ่งจริงๆครับผมเด็กคนนี้หยิ่งมากเลย นะแล้วก็มีต่อนะครับผมเธอเอื้อมมือมาบนต้นไม้นั่น อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบนต้นไม้บนต้นไม้มันมี มันมีไอ้ กุญแจ ไม่ใช่เอื้อมมือ เธอเอื้อมของบนต้นไม้นั้น ถึงใช่ไหมอืมช่วยหยิบลงมาให้ฉันหน่อยสิ เป็นการไหว้วานนะจ๊ะ อะไรนี่ มันหมายความว่าไงอ่ะ เด็กแปลกก็ไม่ตอบนะครับผมแต่ให้เราจำมาไว้นะ เหมือนจะเป็นข้อแลกเปลี่ยนหรือเปล่า อืมนี่ไงนี่ไงมันมีกุญแจใช่ไหมกุญแจเราต้องหาไอตัวแมง จิ้งหรีดสิบอันนี่มาแลก แล้วก็มีไอลูกข่างเพื่อแลกหน้ากากไป แล้วก็มีไอตัวตัวกองนะครับตัวกองมันจะแลกไม้เท้า นี่นี่เหมือนมันจะเป็นไม้เท้าเหรอครับผมวางห้อยอยู่ข้างบนเนี้ย ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่าจะไปยังไงต่อเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกจังตอนเช้าที่นี่ไม่ล็อกนี่นะ ล็อกตายด้วยครับผม ประตูล็อกครับ คราวนี้เราต้องไปหา เฮ้ยฉันต้องการภาชนะจับจับจิ้งหรีดเราต้องเอาจิ้งจิ้งหรีดสิบตัวนะให้น้องเขานะ ภาชนะไหนวะเดี๋ยว อืม คุณยายนะเจ้าทราเจ้าตาพร่าง ที่รังแกฉัน คิดว่าจะขโมยของฉันงั้นเหรอฉันไม่ยอมปล่อยไปแน่ อืมแล้วจะเอาไปแลกไงล่ะคุณยาย ตรงนี้มีอะไรบ้างหุ้ยเทวรูป เหมือนเป็นเทวรูปนะครับแต่ไม่รู้ว่ามัน เอาไว้ทำอะไรเนี่ย รู้สึกว่ารูปปั้นนี้ดูชั่วร้าย อารมณ์มันจะคล้ายๆกับเจ้าพระแม่กาลีใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่มันจะเป็นของมหายานนะครับผมก็น่าจะ เป็นเทพเจ้าอะไรเงี้ยโพธิสัตว์นี่ไง โพธิสัตว์สื่อเหยินอยู่เสีย หกแขน นั่งนิ่งเงียบดัง น้ำใช่ไหมน้ำหรือนา <laughs> แขนทั้งสี่ประกอบด้วยไม้หยิน ดินหยิน หยางทองมีอันนี้คือหยินหยินแล้วก็หยางทองแล้วก็ไฟหยาง รวมด้วยธาตุทั้งห้า เวลานี้ได้ถือสิ่งที่เกี่ยวกับผีร้ายไว้ในมือทั้งสอง หากมีผีร้ายตระกูลไม่ไม่ใช่ตระหนักตนก <laughs> หากมีผีร้ายตระหนกด้วยแสงจากฟากฟ้าจะทำให้วิญญาณของมันบินหนีไป เอาไว้ปัดเป่าผีร้ายว่างั้นเถอะใช่ไหมอืม ก็ตีความประมาณนั้นนะผมเหมือนจะ หมายความว่าให้วางเครื่องสังเวยทิ้งทั้งสี่นะครับผม ไว้ที่มือของพระโพธิสัตว์ นะโพธิสัตว์แล้วก็วางสิ่งที่ทำให้ผีร้ายหวาดกลัว ไว้ในสองมือโพธิสัตว์ อืม มีการสรุปแปลไว้ให้เรียบร้อย ไม่บอกนี่ ไม่รู้เลยหนังสือนะครับมีหนังสือบอกไว้ด้วยนะ ไม้หยิน ไม้หยินไม้หยินคืออะไรแค่ได้แค่ใบไม้ที่มีพลังหยินก็เพียงพอดินหยิน แมลงที่ตายบนดินที่เพียงพอเอ้ยก็เพียงพอ หยางทองเนี่ยต้องมีรูปปั้น และเครื่องประดับเช่น สำริดทองและเงิน ไฟหยางสิ่งของที่จุดไฟได้ก็เพียงพอ เหมือนต้องใช้ของสี่อย่างใบไม้ แมลงที่ตาย รูปปั้นสำริด แล้วก็ของที่จุดไฟได้นะครับ โอ้โห งานลำบากเลยนะเนี่ย มันต้องจุดไฟได้สิรูปปั้น เฮ้ยสุสานครับผม มีตัวอักษรสี่ตัว แล้วก็ทั้งสี่ตัวมันก็มีสี่ป้ายด้วย หลุมศพที่นี่เหมือนจะแบ่งตาม อะไรนะแผนภูมิสวรรค์ อะไรวะแผนภูมิสวรรค์คือยังไง คนนี้ต้องเป็นสวรรค์ชั้นนี้อะไรอย่างงี้เหรอ แบบเดียวกันเรียงเป็นแถวเดียวกัน มีเหตุผลตามวัฒนธรรมไหมนะ อุ๊ย อะไรเนี่ย หลุมศพ ในปี ปีอะไรจุดๆๆไม่รู้แล้วเนี่ย มีทั้งสามหลุม แล้วมันมันมาร์กสีเขียวไปด้วยอ่ะ โอ้โห มาร์กไว้ทุกหลุมเลยเหรอ มีชื่อที่ไม่รู้จักเขียนอยู่ อืม โฮมิโกะ โฮมิให้เล่นด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ยไม่เข้าใจ อธิบายกฎ ลงทีละตัว ขวาแล้วค่อยดำไอ้ขาวแล้วค่อยดำสองหลังจากวางหมาก หากไม่มีที่วางในช่องสี่เหลี่ยม ทุกด้านที่ติด อยู่ติดกันหรือหมากมีสีเดียวกัน หมากนั้นจะถูกกิน งงจ้ะ เอ้าก็ถูกกินแล้วเนี่ย ถูกกิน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  หมากดำ ต่อไปเป็นหมากดำเหรอ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ ได้เครื่องรางสำริด หุ่นไรหน้าบาบอมาก เฮ้ยป้ายป้ายป้ายมันเขียนว่าอะไรอะ <laughs> นานมากแล้วเกิดโรคระบาดในหมู่บ้าน มีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วน มีหมอผีนิรนาม และโพธิสัตว์กล่าวว่า จงเซ่นไหว้เด็กสองคน ชายหนึ่งคนในชุดดำ หญิงหนึ่งคนในชุดขาว ห้ามขาด ห้ามเกิน เมื่อชาวบ้านเสียสละหลังจากสองวันโรคร้ายจะหายไป เส้นสีดำ เส้นอะไรวะ เส้น เส้นสีดำ แบบเส้นไหว้ใช่ไหม ไม่รู้ เส้นสีดำก่อน แล้วจึงเส้นสีขาว เส้น เส้นนี่คือ ก็คือสังเวยเด็กชุดสีดำก่อน แล้วก็สังเวยเด็กชุดสีขาว เกี่ยวอะไรกับการ เกี่ยวกับกระดานหมากรุก อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้เราผ่านไปแล้วนะ หมากรุกเราผ่านไปแล้ว โอเค เราก็แค่เอาเด็กนี้ไปวางไว้บนมือนะครับ อุ้ยในศาลเจ้ามี เดี๋ยวก่อนนะ ไอตัวอักษรสีเขียวๆเนี่ยมันเคย เราเคยเห็นอยู่ที่หน้าป้ายหลุมศพใช่ไหม มันจะเป็นตัวแรก ทำไม่ได้ อ๋อ มัน เราต้องเรียงใช่ป่ะ อ่า ตามบันทึกของหนังสือนะ ถ้าเปลี่ยนลำดับของป้ายวิญญาณ ในแถวบนช่วยอะไรงั้นหรอ ลองก็คือเรียงตามจำนวนคนตายในแผนภูมิสวรรค์จากมากไปน้อยงั้น คงต้องไปที่สุสานของเขาแล้ว อืม เอาอีกแล้วครับ พวกนี้กดได้ไหมแถวแรกนะครับ เป็นไอตัวนี่ ถ้าใครมีกระดาษนะ จดไว้เลยนะครับผม ไอผมนี่ก็ไม่มีอะไรเลยทั้งตัวนะ เราจะเข้ามาทีละทีละ section นะฮะผม หรือไม่ผมอาจจะตัดตัดตรงช่วงนี้ไปนะ มันจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ ก็เอาไอตัวตัวเนี้ยมาติด เหมือนรูปบ้านฮะ โอ้ ได้ไว้เฮ้ยฮ่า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 ไปเรียงข้างล่างอะเนาะ เราไม่เรียงข้างบนแต่แรก จบตรงนั้นเลยครับผม ดิจูฟูกองป๋องแป้งนี่มันมุกตลกของเด็กซนคนไหนเนี่ย รู้สึกว่าของอันเก่าข้างในจะพังแล้วนะ อุ้ยอะไรเนี่ย นะครับตอนนี้เราก็ได้เอ่อกระป๋องแป้งนะครับผมของเล่นของเล่นและเครื่องดนตรีโบราณจะมีเสียง เมื่อเขย่านะครับผม เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราออกไปหาไอ้เด็กน้อยกันดีกว่านะครับผม อ่าเราต้องแลกของก่อนใช่ไหมเรามี อันนี้ครับผม อ่า เอามาเลยไม้เท้าน่ะ มาครับผมเราได้ไม้เท้าแล้วนะครับผม คราวนี้ไม้เท้าไปให้คุณยาย คุณยาย คุณยายนี่ใช่ไม้เท้าของคุณยายหรือที่หายไปหรือเปล่า อ่ะคุณยายก็บอกว่า พ่อหนุ่มช่างจิตใจดีจริงๆขอบใจมากถ้าไม่มีไม้เท้านี้ฉันคงต้องนั่งอยู่ที่นี่ทั้งคืนแน่ กลัวแต่ว่าจะหมดกรรมเก่าน่ะสิ ในหมู่บ้านชั่วร้ายนี้ วันปล่อยผีที่ ที่ไรอะมักจะเกิดเรื่อง ได้ง่ายๆนะครับผม เธอเองก็รีบไปซะเถอะนะ พี่เจ้าฟูคุณยาย ผมต้องหาคู่หมั้นให้เจอก่อนถึงจะไปได้ที่คุณยายบอกว่าหมู่บ้านชั่วร้ายหมายความว่ายังไงเหรอครับ โอ้ยคุณยายเหรอเออหมู่บ้าน <laughs> หมู่บ้านนี้มักจะบูชาสิ่งบุกมันเขียนว่าบุกชาครับผมมันเขียนว่าบุกชานะ <laughs> บูชาสิ่งสกปรก อะไรครับผมสกปรก โสมงหรือเปล่าอืมโสมง เธออย่าถามเลยจะดีกว่าฉันจะพักอีกหน่อยก็ไปแล้วแหละ ฉันไม่มีอะไรจะตอบแทนเธอเลย ถ้าเธอคิดว่า ของไผ่ อะไรเนี่ยของไผ่นี่ ใช้ประโยชน์ได้ก็รับไปเถอะนะ ข้อง ข้องไผ่ เออข้องไผ่ครับผม มันคืออะไรวะเดี๋ยว ผมต้องใช้ข้องไผ่นี่พอดีเลย ขอบคุณมากครับคุณยาย โอ้นี่ไงเอาไปใส่ มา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 มีภาชนะแล้ว ไม่รู้จะ ไม่รู้ทำไมจิ้งหรีดในหญ้าถึงไม่หลบ ไม่นานคุณก็จับมันได้สิบตัวบ้าบอ ดิดอเอาไป กุญแจมาดีมาก เหลือลูกข่างใช่ไหม ใช้ได้กุญแจแล้ว เปิดประตูแล้วนะ ดิเจฟูรู้สึกมีบางอย่าง ไม่เหมือนเดิม มีคนเคยมาที่นี่งั้นเหรอ บ้าบอแล้ว ในกล่อง ไอ้กล่องเด็กเมื่อกี้นี่ว่าไอ้กล่องไอ้เด็กเมื่อกี้หรือเปล่า เราต้องมีของเล่น โมฉีเคยบอกว่าตั้งแต่จำความได้ บ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำแห้ง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอเลยอยากอยากจะปีนเข้าไปดูอยู่เสมอ พ่อกับแม่เอารอกและเชือกถอดเก็บไว้ เฮ้ยมันมันมันพูดอย่างเงี้ยมันต้องมีประเด็นครับผม ต้องหาหัวรอกที่หายไปก่อน เอาละมึงมึงไม่มีตัวเลขอาราบิกอะไรบ้างเลยหรือ มันดูยากไปเลยนะ อุ้ย ดิเจอฟูอ่ะในห้องรกจังเลยอ่ะเหมือนมีคนมาค้นของบางอย่าง โมฉีหรือเปล่านะ ไม่น่าใช่โมฉี ในนี้มีไหม เทียนแดง เทียนเล่มหนึ่งที่ถูกใช้ไปแล้วนะครับ อุ้ย ตกใจ <laughs> เฮ้ยอักขระแปลกๆ อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรครับ อุ้ย ไม่เข้าใจ อย่าเพิ่งนะ มีอะไรกดบ้าง อุ้ยหนังสืออันโพธิสัตว์แป๊บนึงนะ โพธิสัตว์แขน ห้อมล้อม ท้องฟ้าอะไรเนี่ย ซ้ายคือหยิน ขวาคือหยาง ไม้ทองถือแท่ง ไฟดินคุกแพทคุกปัตภี ไม่เข้าใจความหมายอะไร นี่เกี่ยวกับตำแหน่งของโพธิสัตว์กับโลกของหยิน และหยางหรือเปล่า มีแค่นี้เหรอแป๊บนึงเราจะต้องหาอ่าพัสเซลก่อน มีอันนี้เป็นกระจกอีกแล้วครับ เราอาจจะได้จุดไฟ ห้องรกมาก ขอดูของก่อนนะ ต่อไปเราต้องหาลูกข่าง เราได้เทียนแดงให้เทวรูปแล้ว นะครับ อืม ตอนนี้เรามี หุ่นสำริด มีไฟ แมลงที่ตาย แล้วก็ใบไม้ ใบไม้งั้นเหรอ จริงๆเก็บที่ไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอ แต่มันใช้จิ้งหรีด จิ้งหรีดสอง อันนั้นหนึ่งใช่ไหม นี่สองสี่ มันหมายถึงอะไรครับ ไอ้ปลองบองแปงนี่สองหนึ่งสองนี่เหรอ เด็กหนึ่ง ลูกข่างเท่าไหร่ ลูกข่างเท่าไหร่ลูกข่างเท่าไหร่ครับ กุญแจนี่มันใช้จิ้งหรีดสิบ หนึ่งกับนี่เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่บวกกัน บวกลูกข่าง ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันอันเมื่อกี้มั่วนะ เมื่อกี้มั่วจริงๆนะ อะไรครับเนี่ย กดขำๆไปไอ้นั้นฝั่งนู้นสองฝั่งนี้ห้าไปไม่ได้สนใจเลยเลยได้ลูกข่างเฉย โอ้โห เฮ้ยนี่ฟุกอ่ะ ทุกคนฟุกมากๆ ตกใจหมดเลยไอ้เด็กอืม เด็กคนนี้ หน้าตาเหมือนเด็กกระดาษที่โรงแรมเปียบเลยอ่ะ อ้าวนายกวนแล้วนะ เดี๋ยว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 เมื่อกี้รูป รูปรูปคนตายมึงรูปเด็กคนนี้ไม่เหรอ หน้ากาก หัวนะครับผม โอเคเราได้หน้ากากมา โอ้ เดี๋ยวนะรูปศพนั่นเด็กคนเมื่อกี้เหรอ เอาแล้ว ได้สมุด บันทึกอ่ะผมผมก็รู้ว่าบันทึกอ่ะ ให้กูดูแค่นี้จริงดิ เออตกใจหมด เปิดมาหน้าแรก วันที่สิบสามเดือนอ้ายหุยไม่ใช่เดือนเจ้าเอ้ยเดือนอ้ายถูกต้อง <laughs> คือเดือนอ้าย <laughs> ไม่รู้มันแปลว่าอะไรวะเดือนอ้าย อาการป่วยของผมแย่ลงเรื่อยๆลุงบอกว่าผมโดนพลังหยินทำร้าย ลุงดึงใบตองมอบให้ผมและบอกว่า มันสามารถล้างพลังหยินได้ ลุงเรียนลุงเรียนมาน้อยทำให้งมงาย ผมไม่เชื่อหรอกว่าโลกนี้จะมีผี เด็กน้อยเขียนนะเนี่ย วันส่งท้ายปีเก่า ผมจะตายไหมครับ ผมไม่ตายผมไม่อยากตาย ผมอยากเล่นกับพี่สาวคนโปรด ที่อยู่ข้างบ้านอีก วันที่สามเดือนสอง เดือนอ้ายเดือนพี่เดือนหนึ่งใช่ไหมไม่รู้ดิ พี่สาวคนนั้นบอกว่าจะแต่งงานบอกจะแต่งงานแล้ว เธอบอก ถึงตอนอะไรวะเธอบอกถึงตอนนี้จะให้อั่งเปาผมโอ้ตอนแรกไอ้ผีกระดาษเด็กน้อยไม่เอาอั่งเปา รอผมหายดีแล้วเธอจะให้เจ้าบ่าวมาเล่นกับผมด้วยสัญญานะ ผมจะให้พี่เขาช่วยหาสมบัติ และจับจิ้งหรีด วันที่สิบสี่เดือนสองผมจะตายแล้วออกไปเล่นไม่ได้แล้ว ทำได้แค่เขียนบันทึก สิบห้าเดือนเจ็ด วันที่สิบห้าเดือนเจ็ด นี่มันวันนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เราได้ใบตองครับผม ใบตองแห้งนะครับผมว่ากันว่าเป็นหยินจาก ชิงิชาห่วงจุ้ย หรือวิชาห่วงจุ้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจ งิงิชามันเขียนว่างิชานะนี่อยู่ที่เขาแปลนะครับผม มันจะเป็นวิชานั่นแหละและง่ายต่อการดึงดูดของสกปรก หมดแล้วครับ โอเคเด็กน้อยคนนั้น ฮ่าสงสารจังเลยอะ ไปหาเทวรูปก่อน โอเคเหลืออีกชิ้นหนึ่ง ใบไม้มาแล้วต่อไปจะเป็นแมลงนะครับผมแมลงที่ตายบนดินนะ อันนี้มัน อึ่งอ่างกบ เราต้องไปหาแมลงที่ตายบนดิน แมลงที่ตายบนดินเหรอ บนดินมีแมลงไหม คราวนี้เรามาต้องดูต้องมาดูว่าไอ้ตัวเนี้ย มันหมายถึงอะไรนะครับ รหัสผ่าน เดี๋ยวผมดูในห้องก่อน มีห้องรกมากแล้วก็ ไม่มีอะไรกล่าวถึงเลย อืม มันเกี่ยวกับตำแหน่งของโพธิสัตว์ใช่ไหม ไม่แน่ใจมันหมายถึงอะไร อุ้ย เก็บได้นี่ว่า เดี๋ยวก่อนนะ ซ้ายคือหยิน ขวาคือหยางไม้ไม้ทองถือแท่ง ไฟดินคุกปัตภี อันนี้เหรอ ซ้ายคือหยิน เออ ซ้ายคือหยิน ซ้ายคือหยินซ้ายคือหยิน อืมผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว อ่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยม ขีด แล้วก็ สี่เหลี่ยมอีกอันนึงอ่ะ แล้วก็อยากลงเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันเป็นของอันนี้ไหม อันนี้บอกสี่เหลี่ยมขีดอยากลงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่าน่าจะเป็นประตูบ้านเนี้ย แมนเลอ ใช่เหรอ ภาษาจริงทั้งนั้นเลยไม่ใช่มันอักขระไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ โอ้นี่ไง เราเจอแมงสาบนะครับเอ้ยเจอแมลงที่ตายแล้วแต่ในถังลึกเกินไปจับไม่ถึง ไปยืมไม้ของยายก่อนได้ไหม